สวัสดีครับ ชื่อเจครับ
สวัสดีค่ะ
นะ
ชื่อบีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับทำไมถึงได้มาในวันนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เขาเป็นกิจกรรมแชร์บน Facebook ครับ แล้วก็โพสต์เกี่ยวกับเล่าประสบการณ์การเดินทางที่ประทับใจของ phuritra resort ครับ ตอนนั้นเป็นโพสต์โพสต์วันสุดท้ายแล้วครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับเพราะ
คือมาเห็นวันหลังๆแล้ว
ไม่ตอนแรกเขาแชร์ไปหน้าแชร์ไว้ก่อนแล้วมันจะขึ้นหน้าวหน้า wall ของเราครับ
แถวบ้านเรียกแปะ
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนั้นสอบอยู่เลยไม่ได้โพสต์
อ่าคือเว้นช่วงหลังจากแชร์ไปแล้วเว้นช่วงไว้ก่อนหรือยังนึกไม่ออก
แล้วก็มา ครับแล้วก็แล้วก็ ไม่สอบสอบช่วงติดสอบด้วยครับ
เออสอบด้วยอ่ะ
เลยมาโพสต์วันสุดท้ายครับ
อ่าก็คือเราประสบการณ์ท่องเที่ยวที่
ที่เกาะหลีเป๊ะที่ขึ้นมา
อืมคือประทับใจแล้วก็ยังอยากมาอีก
ครับ
แล้วคิดว่าเอ้ยเขาจะต้มกับเราหรือเปล่าวะแม่งหลอกมาหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยคิดบ้างไหมอารมณ์ที่แบบตอนตอนที่ได้เอาความรู้สึกตอนที่ที่ได้รับการติดต่อกลับไปก่อน
ก็ตอนนั้นมันรู้สึกว่าวันประกาศผลแต่ว่ายังไม่มีประกาศทีครับเลยทัก inbox ทักแชทไปที่เพจของรีสอร์ทครับ
เออเออ
โพสต์ไปถามว่าประกาศวันไหนประมาณนั้นครับ
เออเออเออแล้วก็ตอบไปว่า
<laughs> แล้วพอนี้พอพอทีนี้สักพักพี่เขาทักมาว่าได้
อืมแล้วชื่อจำชื่อแคมเปญได้ไหม
โยนเป๋าตังทิ้ง phuritra พาซิ่งเองครับ
อ่าแล้ววันนี้พกตังค์กันมาเท่าไหร่พกตังค์กันมาหรือเปล่า พกมาอยู่ใช่ไหม
เออ
ไหนลองควักมาให้ดูซิมีกันตังกันอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะหาว่า phuritra มาแล้วต้องจ่ายตังค์ มีอยู่เท่าไหร่ดูซิห้าร้อย แค่นั้นแล้วนะไหนไหนแบกมาให้ดูเลยเดี๋ยววันกลับต้องเหลือเท่าเก่านี่นะครับ ห้าร้อยยี่สิบบาท มีตรงอื่นอีกหรือเปล่า ไม่มีมีแค่นี้นะ อ่าเดี๋ยววันกลับต้องเหลือเท่านี้นะโอเคเอาของเจดบ้างไหนเจดมีเท่าไหร่ลูก
เอามา มีอยู่สามพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ
อ่าสามพันหนึ่งร้อยหกสิบบาท วันกลับต้องเหลือเท่านี้นะครับ
ได้
อ่า
เท่าเดิมเท่าเดิม
อ่า
ต้องอยู่เท่าเดิม
โอเค อันนี้คือโยนเป๋าทิ้งของจริงแล้วนะ ไม่มีซื้อของนะ
เขาไม่มีตรวจตมอะไรไม่ต้องห่วง
<laughs> เดี๋ยวเราพาเที่ยวอย่างเดียวนะครับ